สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand.com Video Training นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมารู้จักการใช้งาน Redirect หรือว่าการที่จะ เปลี่ยนหน้า นะครับ คำสั่งที่เอาไว้สำหรับกระโดดไปหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นเรื่องอัปโหลดอยู่ เราก็ปิดไป เราก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า redirect.php นะครับ save.php แล้วนะครับ เราจะมาลอง ทดสอบนะครับ location นะครับ วิธีการ location แล้วก็ <coughs> ใส่ที่อยู่ที่เราจะไปนะครับ สมมุติผมไปที่ Google แล้วก็เซฟแบบนี้นะครับ ผมก็ไปที่ redirect.php มันก็จะไปที่ Google นะครับ เอาละทีนี้ เราจะ มาลองทดสอบนะครับ สักฟอร์มหนึ่งเพื่อเราจะทดสอบว่า ถ้าเรากรอกข้อมูลอย่างเงี้ย มันก็จะไปอีกฟอร์มหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ สมมุติแล้วกัน ผมก็ไปที่ ผมก็สร้าง กดเซฟเลยดีกว่า form.php แบบนี้นะครับ เราก็ใส่เลย form action ไปที่ redirect นะครับ method เป็นแบบ post แบบนี้นะครับ แล้ว ผมปิดไปละ เราก็ไปที่ redirect ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการเช็ค if ถ้าสมมุติ ตัวแปร post เท่ากับคำว่า Google ก็ให้ไปที่ Google อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ ให้ location กลับไปที่ form.php คือกลับไปที่เดิมนะครับ เราจะมาลองดู เอาละ 127.0.0.1 แล้วก็ไปที่ level 2 ไปที่ read เอ้ยไปที่ form นะครับ .php ซึ่งผมไม่ได้กรอกอะไร ก็จะเด้งกลับมานะครับ เราอาจจะไม่เห็นก็คือมันเด้งกลับมา แต่เราพิมพ์ว่า Google หรือว่าเราพิมพ์คำอื่นก็ได้ มันจะเด้งกลับมา ถ้าเราพิมพ์คำว่า Google ปุ๊บ ก็จะไปที่หน้า Google ทันทีนะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการใช้งาน redirect นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ